คณะของเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยแล้ว
อัญช
พระอาจารย์ผู้เป็นพระวิทยากรก็ได้
ลีกรณีโย อนุต
พา
ลังปุญญาเข
ชาวคณะ นั่งสมาธิ
ตังโลกาส
ด้วยกัน ที่เห็นอยู่นี่คือสองคณะซ้อนกันนะ สองคณะด้วยกันใช้วิทยากรหนึ่งเดียวจริงคือสองคณะ
พระจะมาโผล่หน้า
ยังมีคณะหนึ่งอยู่ขวามือที่เห็นเมื่อกี้นั่นอีกมาคณะหนึ่งคณะใหญ่
เราจะได้กล่าวคำสวด
การได้มานั่งทำสมาธิที่นี่นับว่าเป็นบุญอย่าง
โอวาทปาติโมกข์
พระพุทธองค์ทรงประทับ
ยิ่งใหญ่
ว่าสถานที่ตรงนี้เป็นที่เกิดของโอวาทปาติโมกข์
อยู่เบื้องหน้า เปรียบได้ดังเรา
พระพุทธองค์ได้ประกาศ
เป็นดังหมู่สงฆ์
หลักการสามอุดมการณ์สี่และวิธีการหก
นั่งเหนือบรรดาหมู่สงฆ์
หลักการสามก็คือความละอายความชั่วทั้งปวง
เทวดา ทั่ว
สัพพปาปัสสะกรณัง
หมื่นโลกธาตุ
กุศลสูปสัมปทาการทำความดีการไม่ทำชั่วแล้วก็ให้ทำความดี
ห้อมล้อม ฟังธรรมที่พระองค์ทรงตรัส
ประการที่สามก็คือสติตปริโยทัศนังการทำจิตใจให้เลื่อมใส เอตังพุทธานุสาสนังนั่นแหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
เราก็น้อมจิตน้อมกายเข้ามา หน้าที่พระองค์ทรงตรัส
อันนี้เป็นหลักการสามอย่าง ที่พระเจ้ามาประกาศ
สิ่งที่พระองค์ทรง
มาวางหลักการทางพุทธศาสนาที่เมืองมุจตุ
แสวงหา
ส่วนอุดมการณ์สี่นั่นก็คือให้มีขันติความอดทน
ด้วยความยากลำบากยิ่ง นั่นคือโมกขธรรม
บุคคลตัดสินการงานอันใดขอให้มีความอดทน
ธรรมอันเป็นนำ
ให้มีตบะ
เราให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร
ที่แข็งกล้า มีเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน บุคคลต้องมีการบวชการงดเว้น
ให้พระองค์
ละ
มีความรู้
ย่อมไม่เกิด